Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีมังกรประจำเดือนธันวาคม ว่าในเรื่องความรัก ของชาวราศีมังกรนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกความรักของชาวราศีมังกร Wheel of Fortune 8 ดาบ Strength 3 เหรียญ และก็1ไม้เท้านะคะ โอเค Wheel of Fortune นะ มันหมายความว่าตัวชาวราศีมังกรเองนั้นในเรื่องความรัก ถ้าในช่วงนี้คุณได้พบเจอกับใครนะ มันเหมือนเป็นพรหมลิขิต ที่ทำให้คุณสองคนนั้นได้มาเจอกันในช่วงระยะเวลานี้นะคะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะที่คุณจะได้เจอกับคนคนนี้นะคะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าเหมือนคุณรู้จักเขามานานแล้วนะWheel of Fortune มันหมายถึงแบบเหมือนเป็นกฎแห่งกรรมทำให้คุณสองคนได้มาเจอกัน อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ต่อมาคือไพ่8ดาบ 8 ดาบนะ อธิบายได้เลยว่าตัวชาวราศีมังกรในช่วงนี้ถ้ามีความรักก็จะรู้สึกว่ามีความอึดอัดใจนะ มันเป็นอะไรที่อึดอัดใจที่ไม่สามารถที่จะอธิบายให้ใครเข้าใจความรู้สึกของตัวเองได้นะ ในช่วงนี้มันเป็นเหมือนประมาณเพลงประมาณว่า กลับตัวก็ไม่ได้จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึงนะคะของพี่เบิร์ดธงชัยนะ มันเหมือนเพลงนั้นเลยนะคะที่แม่หมอดูนะ อึดอัดใจนะ ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เต็มที่นะ หรือคุณโดนบังคับ ให้ทำในสิ่งที่คุณอาจจะไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่นะ ในเรื่องความรัก นะ แล้ว มีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าบางท่านนะ ปิดหูปิดตาตัวเองนะ รักแบบไม่ลืมหูลืมตานะ อันนี้ดูได้จาก อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ ที่พยายามที่จะปิดหูปิดตาตัวเอง หลับหูหลับตาชอบ หลับหูหลับตารักประมาณนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงฉันก็จะรักคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงฉันก็จะให้อภัยคุณ ประมาณนั้นนะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะ แล้วสเตนนะ เป็นไพ่ประจำราศีสิงห์นะ รู้สึกว่าในความรักชาวราศีมังกร เคยคบหาดูใจกับชาวราศีสิงห์หรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีสิงห์อยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะ คุณเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตัวนะในช่วงนี้นะคะเป็นคนที่อบอ้อมอารี เป็นคนที่สามารถสยบสิงโตได้อะมันต้องเป็นคนที่จิตใจดีจิตใจงดงามนะสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงนี้ถ้าเป็นความรักคุณก็จะ ใช้ความประนีประนอมนะเป็นคนที่อ่อนนอกแต่แข็งในนะในเรื่องความรักชาวราศีมังกรนะคะในช่วงนี้ ต่อมาเป็นไพ่สามเหรียญที่แสดงว่าตัวชาวราศีมังกรเองนั้นคุณเป็นคนที่ ชอบปรึกษาหารือนะในเรื่องของต่างๆนะเกี่ยวกับ ไม่ว่าจะในเรื่องของการงานในการเงินอะไรนี้ชอบพูดคุยปรึกษากันกับคนรักนะคุณเป็นคนที่ปรึกษาคนรักได้ดีนะหรือว่าคนรักเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้ดีเช่นเดียวกันนะอันนี้คือดวงของชาวราศีมังกรนะคะ ต่อมา Eight of Wands นะเป็นไพ่หนึ่งไม้ นั่นหมายความว่าตัวชาวราศีมังกรบางท่านมีการ move on นะคะอาจจะมีการ move on จากความรักครั้งเก่าๆอาจจะ เจ็บช้ำมามากพอแล้วพยายามที่จะ move on ทำให้ตัวเองมีความสุขในแบบของตัวเองนะอันนี้สำหรับบางท่านนะคะ แล้วได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในชีวิตที่ตัวเองไม่เคยได้ทำจากที่เคยคบหาดูใจกับคน รักเก่าในสิ่งไหนที่คุณยังไม่เคยได้ทำคุณจะทำนะแล้วทำให้ตัวเองมีความสุขมากที่สุดอันนี้คือตัวชาวราศีมังกรที่พร้อมจะ move on นะ ต่อมาเราจะขอขยายไพ่แต่ละไพ่นะคะให้กับชาวราศีมังกรเลยนะ ขยายไพ่ Wheel of Fortune ได้ไพ่ King of Wands นะ คุณจะได้เจอกับคนคนนี้นะ ที่เขามีความเป็นผู้นำในตัวเองนะเขามีความรับผิดชอบในเรื่องของการทำงาน ดูบุคลิกเขาอาจจะเคร่งขรึมหน่อยนะบางทีเพราะว่าเขามีความเป็น ภาวะผู้นำสูงนะคะสำหรับบุคคลคนคนนี้นะคะที่คุณจะได้ เจอเพราะว่าเขาจะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมังกร ไพ่ใบต่อมาเราขอขยายไพ่8ดาบ ได้ไพ่ King of Pentacles นะคะ รู้สึกว่าตัวชาวราศีมังกรได้เจอกับคนที่เหมือนเป็นคนที่ เอ็นดูนะคะหรือชอบอุปถัมภ์ค้ำชูดีนะ พูดง่ายๆคือเป็นคนที่มีความโชคดีในเรื่องของมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะหรือมีคนคอย support ในเรื่องของการเงินนะคะคุณจะทำอะไรคุณจะ ขอความช่วยเหลือจากใครนะคนคนนี้เขาพร้อมที่จะสนับสนุนคุณเป็นพิเศษนะคะไม่ว่าเขาจะเป็นคนที่ ฐานะแฟนของคุณเองหรือว่าในฐานะของเจ้านายก็จะเอ็นดูก็จะให้ความช่วยเหลือคุณนะ รวมไปถึงคนที่ อาจจะ เป็นที่เคารพของคุณคนคนนี้นะ คุณเคารพเขานะแล้วเขาเป็นคนที่เอ็นดูและเขาเป็นคนที่ อยากช่วยเหลือคุณตลอดนะในเรื่องของการเงินนะเขาไม่ได้ อยู่ไกลจากคุณนะเขาพยายามที่จะช่วยเหลือคุณหรืออุปถัมภ์ค้ำชูชาวราศีมังกรดีมาก นะ ไม่ว่าจะในรูปแบบของแฟนหรือว่าจะในรูปแบบของ เจ้านายอะไรประมาณนี้นะคะ บุคลิกเขาจะเป็นผู้ใหญ่หน่อยนะคะสำหรับคนคนนี้ ต่อมาขอขยายไพ่สเตนว้าว ได้ไพ่เดอะซันนะคะ รู้สึกว่าตัวชาวราศีมังกรนะ คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือเป็นคนที่มีบารมีนะคะหรือเป็นคนที่ มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีหรือเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรผู้คนรู้จักคุณนะคะสำหรับชาวราศีมังกร หรือ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวชาวราศีมังกรมีแฟนที่เป็นคนที่ มีชื่อเสียงนะคะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะคะอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเขาเป็นความสุขของคุณคุณเป็นความสุขของเขาอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ถ้าเป็นในเรื่องของ ในช่วงนี้นะคุณจะมีความโชคดีไม่ว่าคุณจะ ทำงานหรือว่าในเรื่องของความรักนะคุณก็จะประสบความสำเร็จดีนะไพ่เดอะซันนะ ผู้คนรู้จักคุณดีนะคะไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากนะคะ ต่อมาขอขยายไพ่3เหรียญ ได้ไพ่ Queen of Pentacles นะคะ Queen of Pentacles นะแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีมังกรเอง มันต้องมีละนะคะที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือเป็นที่เคารพของชาวราศีมังกร ที่อุปถัมภ์ค้ำชูให้ความช่วยเหลือสนับสนุนคุณทุกอย่างในเรื่องของการเงินนะคนคนนี้เขาช่วยเหลือคุณทุกอย่างนะ รู้สึกว่าเขาจะเป็นเจ้านายที่เป็นผู้หญิงนะคะ เขาจะเอ็นดูคุณนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการทำงานเขาก็จะเอ็นดูแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณทำอะไรก็ดูเข้าตาเขาไปหมดนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคนคนนี้อาจจะเข้ามาเป็นแม่สื่อแม่ชักให้กับคุณ กับคนรักของคุณได้มาเจอกันอันนี้ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ เขาเป็นผู้หญิงนะคะแล้วเป็นคนที่ อายุประมาณ40ปีขึ้นไปหรือว่าเป็นวัยกลางคนขึ้นไปแล้วนะคะ บุคลิกของเขาเป็นคนที่เงียบขรึมนะแต่เขาเป็นคนที่น่านับถือนะคะ แล้ว ดูเหมือนว่าเขาจะสามารถเป็นแม่สื่อแม่ชักให้กับคุณได้ในอนาคตด้วยนะสำหรับคนคนนี้ นะคะ ต่อมา Eight of Wands ขยายไพ่ได้ Page of Cup นะคะรู้สึกว่ามีคนตามสืบตามส่อง ตาม อยากรู้ข่าวสารเกี่ยวกับตัวคุณนะ คนคนนี้นะ เขาพยายามตามสืบตามส่องคุณว่าคุณใช้ชีวิตยังไงคุณในแต่ละวันคุณทำอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะคะถ้าเป็นคนที่บางคนที่เขาแอบชอบคุณนะเขาก็จะพยายามที่จะหาข้อมูลพยายามส่องคุณทุกช่องทางไม่ว่า Facebook Instagram Line Twitter บลาบลาบลานะคะเขาจะส่องเขาจะสืบคุณมากเป็นพิเศษเพราะว่าเขาสนใจในตัวคุณเขาอยากรู้ว่าคุณมีแฟนหรือยังนะ ถ้าเขาเข้าไปนั้นเขาจะเขาเรียกว่าอะไรแห้วหรือเปล่าหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะเขาจึงอยากจะหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวคุณให้ได้มากที่สุดนะคนคนนี้มันเป็นประมาณว่าอารมณ์ประมาณว่าสาย entertain นะ เขาเป็นคนที่ชอบงานศิลปะหรือว่างานดนตรีประมาณนี้เขาก็ชอบนะคะ เขาเป็นคนที่ดูอาจจะสนุกสนานนะ moment หนึ่งนะบางครั้ง รู้สึกว่าเขาอาจจะอายุน้อยกว่าชาวราศีมังกรด้วยซ้ำไปนะคะหรือตัวชาวราศีมังกรอายุน้อยกว่าเขาอันนี้ก็สามารถสลับกันได้เช่นเดียวกันแต่เขาสืบๆดูนะเขากำลังพยายามมองชาวราศีมังกรอยู่นะ โอเคเราจะขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศี มังกร โอ้โห10ไม้6เหรียญ The Star ว้าว โอเคเรามาดูในส่วนของไพ่10ไม้ก่อนนะถ้าเป็นในเรื่องของ ความรักนะบางท่านก็พยายามที่จะประคับประคอง ความรักให้มันไปตลอดรอบฝั่งนะคะถึงแม้ว่ามันอาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะคะสำหรับบางคู่ที่ มีอุปสรรคในเรื่องของความรักนะ เพราะว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณนั้นทำงานหนักหรือว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักนะคุณก็พยายามที่จะแบ่งเวลาให้กับคนรักอยู่พอสมควรนะสำหรับชาวราศีมังกรนะ แต่สำหรับชาวราศีมังกรบางคู่นะ ความรักครั้งนี้มันเป็นไปได้ยากมากนะอุปสรรคมันก็มีเยอะนะแต่คุณก็ประคับประคองความรัก ก็สามารถไปได้อยู่นะมันไม่มีอะไรแบบ หยุดชะงักความสัมพันธ์ของคุณสองคนได้นะแต่มันก็เป็นไปอย่างยากลำบากหน่อยนะคะ โอเคไพ่ใบต่อมาคือไพ่6เหรียญนะคะแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีมังกรเองนั้นเป็นคนที่ เหมือนว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะมีการคบหาดูใจกับคนสองคนนะ แล้วก็ให้ความรักแบบไม่ค่อยเท่าเทียมกันเท่าไหร่นะ คนหนึ่งให้เยอะกว่า นะคะ แล้วให้ระมัดระวังในเรื่องของการให้ใครยืมเงินนะ ไม่ว่าจะตัวแฟนของคุณเองหรือว่าใครก็ตามนะคะก็ พยายามอย่าให้ใครหยิบยืมเงินดีกว่าในช่วงนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะไม่ได้คืนนะคะ แล้วไพ่ใบต่อมา The Star เป็นไพ่ที่ดีนะเป็นไพ่ประจำราศีกุมด้วยนะรู้สึกว่าตัวชาวราศีมังกรมีเกณฑ์ที่จะได้พบกับคนที่เกิดราศีกุมนะ และตัวชาวราศีมังกรเองนั้นจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คาดหวังไว้นะบางคนอาจจะไปสอบ หรือว่าบางคนอาจจะ ไปสมัครงานไว้มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จมีการตอบรับดีนะคะ แล้วในเรื่องความรักบางคนอาจจะไปจีบหรือชอบใครมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้รับการตอบรับการรับรักจากคนที่ตัวเองไปจีบด้วยนะคะมันมีความสำเร็จมันมีความสุขอยู่ในนั้นนะคะสำหรับไพ่ The Star โอเคสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตาม Golden Angel นะคะขอให้รับพลังงานดีๆจาก Golden Angel นะคะสิ่งไหนที่ไม่ดีก็คอยเพื่อเป็นคำเตือนให้กับชาวราศีมังกรก็แล้วกันนะสิ่งไหนที่ทำให้ตัวเองหนักอกหนักใจก็อย่าเก็บเอาไปใส่ใจก็แล้วกันนะคะรับแต่พลังงานดีๆเข้าไปนะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ วันนี้สวัสดีค่ะ